อะไรคือเรื่องลึกลับในวัยเด็กของคุณที่พ่อแม่มายืนยันว่าเกิดขึ้นจริงในภายหลัง เรื่องที่สอง ตอนฉันอายุเก้าขวบ พ่อพาฉันไปเยี่ยมเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนายพราน เพื่อนคนนี้ค้าอาวุธปืน และมีอุปกรณ์มากมายให้เลือกซื้อเพื่อล่าสัตว์ วันนั้นเราไปถึงแต่เช้า และพ่อบอกว่าอีกประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมง เราจะไปกินอาหารเช้าที่ร้านก่อนจะไปยิงเป้ากัน ฉันไม่สนใจการล่าสัตว์และรู้สึกเบื่อมาก เลยเดินไปรอบๆและอ่านนิตยสารวิดีโอเกมที่ฉันนำมาด้วย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉันถามว่าพวกเขาจะไปหาอะไรกินกันได้หรือยัง และเพื่อนของพ่อก็แนะนำให้ฉันไปดูในตู้เย็นว่ามีอะไรให้กินบ้าง ฉันไม่เจออะไรในตู้เย็น แต่บนโต๊ะในครัวมีแอปเปิลอยู่ลูกหนึ่ง ซึ่งฉันคิดว่าน่าจะพอทำให้หายหิวได้ ขณะที่ฉันหยิบมันขึ้นมา ภรรยาของเขาก็เดินเข้ามาและบอกฉันว่า อย่ากินนะ ทุกอย่างในชามนั้นเป็นขี้ผึ้งจำลอง ฉันขอบคุณเธอและกลับไปเดินเล่น ประมาณ สามสิบ นาทีต่อมา ฉันกลับไปที่ห้องใต้ดินและถามอีกครั้งว่าเมื่อไหร่เราจะไปทานอาหาร เพื่อนของพ่อฉันถามว่าฉันยังหิวอยู่หรอ ฉันบอกเขาว่าฉันเกือบจะกินแอปเปิลแล้ว แต่ภรรยาของเขาเตือนว่ามันเป็นขี้ผึ้ง ทั้งสองคนจ้องมองฉัน และหลังจากเงียบไปนาน พ่อของฉันก็บอกว่า ภรรยาของเพื่อนเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเร็วๆนี้ ฉันไม่เชื่อ จึงรีบเดินตามหาเธอทั่วบ้าน ฉันคิดว่าพวกเขาคงกำลังล้อเล่นฉันอยู่ แต่ฉันก็ไม่พบเธอเลย แม้กระทั่งหลายสิบปีต่อมา ก่อนที่พ่อของฉันจะเสียชีวิต เขาก็ยังยืนยันว่าตอนนั้นฉันคงจินตนาการไปเอง แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้จินตนาการ เธอบอกฉันว่าอย่ากินผลไม้ขี้ผึ้งนั่น